จ้า
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรจ้า
โอ้ยงวดเมื่อกี้เข้าตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ เป็นสูตรคำนวณเหรอครับอาจารย์อาจารย์คำนวณเองเหรอครับ
คือคำนวณพอคำนวณแล้วมันก็ตรงกับถวายเจ้าเลยมาวิเคราะห์ดูมาดูว่าเอ๊ะหวยมันออกมาแบบนี้เราต้องดูการสไตล์ที่มันออกมาหวยปีนี้
อืม เออแต่แปลกเนาะอาจารย์เนาะเลขของอาจารย์เข้าบ่อยนะแต่ทำไมไม่ดังกับเขาสักทีเนี่ย
มัน เอามันมาชอบดังหรอกมันอยู่ยาก
<laughs> มันอยู่ยาก
ไปเรื่อยๆนี่แหละ
โอ้
ไม่เห็นบอกแม่ไม่อยากดังก็คือแม่ไม่อยากดังนั่นแหละ
โอ้ เอาอันนี้ เอาเป็นปู่ไม่อยากดังบ้างเนาะทีนี้เนาะ
กูไม่อยากดังหรอก
<laughs> แต่ว่าก็เข้าเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับปู่ไม่อยากดังเปลี่ยนชื่อใหม่เลยปู่อ้วนนี่ไม่เอาแล้วเอาปู่ไม่อยากดังดีกว่าเนาะ มันถึงจะดังนะปู่เนาะ <laughs>
จ้า
เป็นสูตรของพระอาจารย์ ทำเองเหรอครับผม
จ้าทำนี้แล้วก็มาดูสติว่ามันจะออกไปแบบไหนลักษณะไหนไง
โอ้ส่วนมากมีไม่หลายหางเนาะ
มันก็พอฟังนั่นแหละ
ครับ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้เพราะว่าผมได้ทำคลิปย้อนหลังอยู่สำหรับปู่อ้วนนะครับผมปู่อ้วนริมเปา
จ้า
นะครับ ต่อไปปู่บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นปู่ไม่อยากดังแล้ว <laughs> ก็คือสูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
ก็มาทำมาเรื่อยๆเนี่ยมาทำมาหลายปีแล้วประเภททำสูตรหวยเนี่ย
ถึง20 ปีไหมอาจารย์
ไม่ ปนวนเรามันทำมาแต่ก่อนเลยแต่ก่อนมันทำสูตรหวย มันไปซื้อ หนังสือมาดูมาเทียบดูแต่ก่อนนะตั้งแต่ไม่มีโทรศัพท์นะ
ครับ
ไม่ใช่น้อยปีแล้วทำมาเนี่ย
โอ้ เอาสมมติว่ามีคนอยากเรียนสูตรอยากอะไรสูตรเงี้ยห่วงไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่หวงหรอกบอกก็ได้ดูนี่หมายถึงถ้าบอกก็บอกได้
โอ้
วิธีทำง่ายๆแต่ว่า เราจะมาคัดเนี่ยมันเยอะตัวไงแต่ว่าเราต้องมาคัดลงมาอีกไง
อ๋อมันต้องมีสูตรตัดอีกใช่ไหมครับอาจารย์
อันสูตรเต็มๆเนี่ยมันเข้าแล้วอันวิธีทำนี่ เอาหลักหน่วยบนทำไปไล่ไปให้มันได้8 ตัว
ครับ
หลักหน่วยบนแล้วก็พอมันตก8 ตัวแล้วก็เรามาเริ่มต้นใหม่ เอาเป็นแถวที่สองไง
ครับ อืม
แล้วเราก็มาประกบใส่กันแล้วก็หาเลขเด็ดที่มันแม่นเรามาคัดลงให้มันน้อยลงไง
โอ้ โอ้ไม่รู้เรื่องหรอกครับอาจารย์
แต่สูตรนี้อมตะที่สุดนะเข้าดีแต่ขอให้เราได้เด่น10หน่วยมาคัดถ้าเด่น10หน่วยคัดถ้า10หน่วยเรามาคัดเนี่ยมันแม่นเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าผ่านเลยนะ
อืม
ก็สำคัญว่า10หน่วยที่มาคัดอย่าให้มันผิดเนี่ยเด็ดขาด
ไอสูตรนี้
แต่มัน ก็ห้ามไม่ได้ก็ผิดอยู่ที่เก่านั่นแหละ
ไอสูตรนี้ใช่ไหมครับที่ว่าถูกจนได้ย้ายวัดเนี่ยใช่สูตรนี้ไหมครับพระอาจารย์
สูตรนี้แหละ
<laughs>
สูตรนี้แหละมาคัดลง
โอ้ถูกจนได้ย้ายวัดใช่ไหม
จุดจนได้วัดนี่แหละ
โอ้ตอนนี้อยู่แถวอำเภอศรีธาตุใช่ไหมครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
อยู่ที่ท่านี่แหละ
โอ้ครับผม ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากได้ก็ทักมาเนาะถ้าเกิดใครอยากได้สูตรของปู่อ้วนนะครับปู่อ้วนริมปาวนะครับหรือว่าพระไม่อยากดังเนาะ
มา
ครับเอา อาจารย์คำนวณไว้หรือยังครับผม
คำนวณไว้แล้ว ล่างดูเลยมันจะเป๊ะมันกับงวดก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ครับเอา
เอามาครบก่อนนะมันจะมีอยู่อย่างนี้ตัวมันมาครบนะ
ครับเอาบนก่อนเลยครับอาจารย์ครับ
มันจะมี ฮะ
บนวิ่งอะไรครับผม
บนนี่ จะเป็น5กับ0นี่แหละบน
บนวิ่ง5กับ0ครับจับคู่
แต่คู่มันจะมีอย่างนี้บนมันจะมี อัน15
15บนเนาะครับผม ครับ
มันจะมี15แล้วก็50
ครับ 50โอ้ตัวนี้ดังเลย
มัน
ครับ
ก็ไม่เกินกันหรอกเพราะว่ามันเหมือนลอก กันแต่ว่ามันตรงกันไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ครับมันมีสิทธิ์ตรงกันได้
สูตรมันตรงกันไม่ได้ไปลอกใครมันตรงกันเอง
ครับผม
มันก็เลยเป็นเหมือนว่าเราไปลอกเขามันก็ไม่ใช่มันตรงกันนี่
เออมันตรงครับมีสิทธิ์ตรงกันได้ครับอาจารย์ครับ
มันจำเป็นหมายถึงมันจำเป็นนะ
ครับต่อตัวไหนต่อครับอาจารย์ครับ
แล้วก็58
58ครับ มี
แล้วก็59ตัวหนึ่ง
อะไรนะครับ
59
59
แค่นี้แหละถ้าจะเน้นก็ ลองเน้น15 51ดู
ตัวนี้เนาะวงกลมเลยตัวเดียวเหรอครับผม
แล้วก็
ครับ
อัน 58ก็ได้
58
นี่แหละ
โอเคครับ
มาดีล่างเลยล่าง
ครับ
มาครบงวดนี้มันจะมีอยู่4ตัวนะปัว
วิ่งอะไรครับพระอาจารย์ครับ
รู้สึกว่าถ้าชวนวิ่งอ่ะมันจะเป็น8 กับ 0ไหมงวดนี้ไหม
8กับ0เนาะ
8 กับ 0แต่ว่าตัวนั้นก็เป็น80ที่โอบอ
สำหรับสายวิ่ง โอ้
อะไร
จับคู่มีตัวไหนบ้างครับพระอาจารย์ครับ
แต่คู่มันจะมีอยู่80 50มันก็ตรงกันกับบทแต่ว่ามันสูตรมันตรงกันไง
8 ครับผมครับ
แล้วก็มันก็จะเป็น51 81อย่างนี้ไง
โอ้51 81
แล้วก็01 10อย่างนี้ไง เป็นอย่างนี้มันตรงกันหรือเปล่า
01 ครับผม แล้ววงกลมล่ะครับตัวเน้นล่ะครับอาจารย์ครับ
ตัวนี้ก็80เหรอโอปอ
80นะครับ
80ตรงๆเลยดิ
หางเดียวเหรอครับอาจารย์ครับ
หางเดียวเหรอตัวนั้นคือ80นั่นแหละ
สามตัวมีไหมครับอาจารย์ครับ
อันถ้าเป็นสามตัวเลขอันนี้ คือเลขล่างนะ
อ่ะสามตัวเลขล่าง
อันนี้คือเลขล่าง ที่พูดกันอยู่เนี่ยสุดท้ายเนี่ย
ครับแล้วก็ชุดสามตัวมีไหมครับอาจารย์ครับ
ชุดบนเนี่ยถ้าเป็นสามตัวก็6615ลองดูแล้วบนนะ
615สามตัว
อันนี้มันล่างมันตรงกันนะ
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไง
สามตัวก็มี615 เนาะ
แต่ว่า ล่างที่เน้นก็คือ80นั่นแหละถ้าเน้นนะ
เน้นล่างคือ80ใช่ไหมครับ
80ตรงๆเลยล่าง เน้น
ครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจดก่อน นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ซะแล้วเนาะเป็นพระไม่อยากดังซะแล้ว <laughs> โอ้ก็ให้ FC ไว้เป็นแนวทางเนาะพระอาจารย์เนาะ
ว่าเป็นแนวทาง
ครับ แต่งวดมือแล้วก็เข้ามา46นะครับผม
46 บอกดูว่าถ้าจะซื้อก็ซื้อ46
เข้าตรง
64มันต้องซื้อก็ได้ไงไม่ถึงถ้ามันลักษณะหวยมันออกนะ
ๆครับผม
งวดนี้ถ้าเป็นคือเก่าเด้อหลักหน่วยล่าง
ครับ
ก็จะออกต่ำด้วยงวดนี้งวดที่แล้วมันสูงงวดนี้จะออกต่ำนะ
โอ้ครับผมครับผม
ให้ FC พิจารณาดูว่าเลขนั้นมันควรที่จะเป็นเลขต่ำไง
ครับ เดี๋ยว
แต่มันไม่สูงมันไม่สูงเกิน6มันต้องต่ำกว่า6 เลขเมื่อกี้มันออก46บ้างไง
ครับ โอ้ครับผมครับผม
มันก็ต่ำกว่า6ลงมาไงเลขต่ำอ่ะ
ครับ
อย่าให้มันสูงกว่า6หมายถึง
ม
มันเป็นแบบนี้
ครับผมเอายังไงก็เดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีโค้งสุดท้ายเนาะพระอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับว่าแนวทางจะมีเพิ่มหรือจะมีลดตรงไหนบ้างนะครับ
จ้า
เดี๋ยวต้องรอ ก็ต้อง
ต้องรอกันโค้งท้ายครั้งหนึ่ง
ครับผมก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่นะครับหรือพระอาจารย์นะครับเนาะ
จ้าเจริญพรจ้า
สำหรับแนวทาง ครับผมครับ
จ้า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของ ปู่อ้วนริมปาวนะครับผมท่านบอกว่า เอาเป็นพระไม่อยากดังซะก็เลยเปลี่ยนให้เลยครับผมพระไม่อยากดังนะฮะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขนะครับสำหรับแนวทางของพระไม่อยากดังนะครับผมจะมีตัวไหน ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของ หลวงปู่ปู่อ้วนริมปาวหรือว่าพระอาจารย์นะฮะ นี่นะครับผม แยกบนแยกล่างให้นะครับชุด3ตัวก็มี615นะครับกลับหัวก็เป็น915นะครับผมงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเลยนะครับ46นะครับสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับพระอ้วนริมปาวนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อพระไม่อยากดังนะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ